ครับท่านไหนที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่เช็คอินแบบสวยๆนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้นะครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ มาฝากทุกท่านจะเป็นที่ไหนนั้นไปดูกันเลยครับ Let's go
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pk House Studio นะครับ กับผม มิสเตอร์ พี เค กับรายการ พี เค พาเที่ยวนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ตั้งอยู่บรรยากาศที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับบรรยากาศที่เอาไว้พักผ่อนนะครับ หรือว่าเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับในส่วนของร้านอาหารชุมคูนนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ทางหลวงหมายเลขสองสองสองตอนท่ากกแดงบึงกาฬนะครับ ออกมาจากตัวอำเภอศรีวิไลเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ หน้าสวนรัฐของอำเภอศรีวิไลนะครับ ก็เยื้องๆมา ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทางเข้าของร้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเขาเขียนป้ายไว้อยู่ว่า คุณคูณคาเฟ่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ ทางเข้านะครับของร้านเนี่ยจะดูแบบบรรยากาศแบบ เหมือนกับสไตล์ของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่ามันเป็นร้าน เขาเรียกว่ามันเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ ในส่วนของ ทางร้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Food Panda นะครับ สามารถสั่งแอปได้เลยนะครับ นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งร้านกาแฟนี้จะออกแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็ดูจากที่ท่านผู้ชมดูในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวร้านกาแฟนะครับ ซึ่งร้านกาแฟด้านบนเขาก็จะทำเป็นดาดฟ้าเพื่อจะให้ นักท่องเที่ยวนั้นนะครับ สามารถขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนได้ด้วยนะ เนี่ยในส่วนของร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พญานาคสีขาวนะครับ ที่เลื้อยลงมาจากผาดินะครับ หน้าผาเนี่ยแล้วก็จะคล้ายๆกับ นี่นะครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับที่ <laughs> อ่า นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ ครับเดินเข้าไปอีกสักนิดนึงนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ โรงปลูกองุ่นนะครับก็ ทาง สวนองุ่นตรงนี้นะครับเขาก็ไม่ได้เปิดให้กับท่าน นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมีในส่วนของจุดเช็คอินนะครับเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วนะครับเขาก็อยากจะมีจุดเช็คอินนะครับสวยๆเพื่อจะลง โซเชียลให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นจุด บันไดนะครับที่เวลาเราถ่ายไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกับอยู่สวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสวนองุ่นนะครับ ปราณียา นะครับหรือ อ่าในอีกจุดหนึ่งของอ่าสวน คูณคูณคาเฟ่นะครับ เนี่ยนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดของอ่าการ สั่งอาหารนะครับ ซึ่งการสั่งอาหารจุดนี้นะครับจุดเด่นของร้านนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของ เครือองุ่นนะครับซึ่งเครือองุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครือองุ่นของแท้เลยนะครับของจริงเลยนะครับที่เขาเอามาปลูกนะครับจาก จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นเถาวัลย์เลื้อยไปตาม ด้านบนนะครับส่วนหลังคาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นหลังคาโปร่งนะครับเพื่อจะให้มีแสงนะครับ ทะลุหลังคาลงมาแล้วก็จะมีตัวเถาวัลย์ของอ่า องุ่นนี้ปกคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะให้มันมีบรรยากาศที่เย็นขึ้นนะครับ ส่วนในฝั่งฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่นั่งกินข้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีบรรยากาศยังไงนะครับ อ่านี่ก็คือทางขึ้นนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่มารับประทานตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมี ในส่วนของ อ่าที่วิ่งให้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็น อ่าตัวเขาเรียกว่าเครื่องวิ่งนะครับออกกำลังกายนะครับในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับแต่ก่อนเขาบอกว่ามันเป็นบ้านสวนนะครับเขาก็เลยทำเป็น อ่าส่วนของ บ้านพักนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวมานั่งรับประทานนะครับนี่เพิ่งทานเสร็จเลยนะครับผมเพิ่งทานเสร็จไปเลย เนี่ยครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในจุดของ นั่งรับประทานอาหารนะครับก็ แตกต่างกันไปนะครับก็จะมีโต๊ะ เรียงรายนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็ ด้านหลังด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของร้านที่ เขาได้ ทำขึ้นมาเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวในการ มาเที่ยวบึงกาฬนะครับ ในส่วนของร้านอาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับครับในส่วนอีกมุมหนึ่งของ บ้านพักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเขาจะทำเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับเพื่อจะให้ คนเดินลอดไปหา ห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับ
เออแม่นยายข้อยเฮ็ดอยู่
เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ในส่วนของตัวสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ คนเนี่ยเดินลอดไปนะครับ สวยงามมากครับมุมนี้นะบอกได้เลยว่าสามารถที่จะนำไป ถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกหรือว่าจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งได้นะครับตรงจุดนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนึงครับ อ่าสำหรับอีกมุมหนึ่งนะครับก็ประมาณว่าตรงนี้นะครับใกล้ๆกับตัวบันไดสวรรค์เนี่ย นะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น ตัว โดมปลูกองุ่นนะครับส่วนด้านขวามือของ ของตัวร้านนะครับก็จะมีมุม เล็กๆน้อยๆนะครับจัดเพื่อให้ หลายๆท่านนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยหรือมารับประทานอาหารเนี่ย ได้ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้นะครับ นะครับก็ก่อนที่เราจะ ออกจากร้านนะครับก็จะมีในจุดของ จุดเช็คอินหรือว่าจุดที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกเป็นส่วนมากนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ ทยอยมานะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น จุดของอ่าเปรังนกนะครับก็จะมี อ่าฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี้ของเราก็จะเป็นในรูปแบบของห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำนี้เขาก็จะออกแบบทั้ง ของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงแล้วก็มีในส่วนของคนพิการด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะอ้อมไปหาตัว โรงครัวที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เนี่ยครับมุมนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากจริงๆเลย เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่าข้างบนนั้นมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ นะครับถ้าดูบรรยากาศรอบๆนะครับก็ในพื้นที่ของ ร้าน คุณคุณคาเฟ่นี้ก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะมากมายนะครับแต่ว่าเขาจัดสรรให้ลงตัวได้นะครับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะครับนี่คือระบบไฟนะครับระบบไฟสามารถที่จะมีคัทเอาท์สามตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่าขึ้นมาด้านข้างบนนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปแบบของรังนก นะครับ ซึ่งเปรังนกตัวนี้นะครับ ก็จะออกแบบเป็น พลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แข็งนะครับ สามารถ ทำเป็นรูปโค้งนะครับ น่าจะเป็นประมาณว่าเขาออกแบบเป็นโครงแล้วก็นำไอ้ตัวนี้มาสานอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ อีกจุดหนึ่งที่สวยงามนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขึ้นไปด้านบน อ่าตรงนี้ก็คือจุดสูงสุด อีกด้านหนึ่งนะครับของตัวนี้นะครับ นี่ก็คือกาแฟสดคาเฟ่นะครับ คุณคูณคาเฟ่นะครับ ในสวนองุ่นคุณปรียา ปาริยานะครับ นี่ก็อ่าอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ออกมาจาก ศรีวิไลน่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตั้งแต่ที่แรกเราถ่ายตั้งแต่จุดนู้นนะครับ เรามาถ่ายจุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็ถ่ายจากจุดนี้ไปหานู่นนะครับ มันก็จะเกิดความแตกต่าง นะครับ ในสอง สองหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของภาพกว้างนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเราถ่ายมาก็คือเป็นจุดของทางเข้านะครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ อ่า คุณคูณคาเฟ่หรือสวนองุ่นอ่า ปาริยานะครับ ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ดูไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดีกว่านะครับ เพราะข้างบนนี่แดดมาก ร้อนมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ จะมาทะลุมาหา ร้านพอดีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ใน คุณคูณคาเฟ่หรือสวนองุ่นปาริยานะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับร้านคุณคูณคาเฟ่หรือสวนองุ่นคุณปาริยานะครับ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ ออกจากอำเภอศรีวิไลเนี่ยไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่เช็คอินแห่งใหม่นะครับ ของ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งกินข้าวหรือพักผ่อนหย่อนใจสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะมานั่งทานข้าวเขาก็มีสถานที่จัดให้เรานั่งทานข้าวนะครับ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับเขาก็จะมีสถานที่จัดให้เราถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็ลงโซเชียลแบบสวยๆนะครับ หลายๆมุม นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะมีในส่วนของร้านกาแฟนะครับ ที่อ่าเป็นชื่อของคุณว่าคุณคูณคาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นสาวกกาแฟนะครับอเมซอนเอยหรือว่า ร้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมา ทดลองชิมร้านนี้ดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับ วันนี้นะครับสำหรับผมพิทยากินันทมจาก Pk House Studio นะครับ กับรายการ พี เค พาเที่ยวนะครับ เนี่ยนะครับ แฟนผม
โอ้ย
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอพาท่านผู้ชมมาดูแค่นี้ก่อนนะครับ วันหน้านะครับ ถ้าถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาละครับคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพิทยากินลันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ